มาตามกันต่อค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ ใครบ้างจะไม่รู้จัก LISA ชื่อเสียงอิทธิพลเป็นที่รู้จักหลายแวดวงการค่ะ ล่าสุดเลยทางเจบอลวินศิลปินดังระดับโลกนะคะซึ่งเขานั้นก็เป็นศิลปินฝั่งลาตินอเมริกานะคะ ก็ถือว่ามียอดขายสูงสุดคนหนึ่งค่ะ ก็มียอดขายมากกว่า 35 ล้านแผ่นทั่วโลกค่ะ เขาก็ได้กดติดตาม IG LISA ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเขาทั้งสองนั้นก็เคยเจอกันมาแล้วล่ะค่ะ ก็มารอลุ้นผลงานกันได้เลยนะคะ แล้วล่าสุดนางแบบนักแสดงชาวอาร์เจนตินา เธอนั้นก็เป็นผู้รับมงมิสอาร์เจนตินาในปี 2014 ที่ผ่านมาวาเลนตินาแฟเรนะคะ เธอก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโพสต์ของเจบอวินนะคะ บอกว่าเขาต้องการเพลงที่มี LISA แล้วก็เจร่วมร้องด้วยกันอะไรประมาณนี้เลยค่ะเรียกได้ว่า LISA ของเรานี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจริงๆนะคะ วงการดาราแรปเปอร์นางแบบนางงามนี่คือรู้จัก LISA กันหมดค่ะ แล้วทีนี้นะคะ member Blackpink ต่างก็สมมงนะคะ คว้ารางวัลใหญ่จากประเทศจีนนะคะ Tencent Music Year End Award 2025 ก็ถือว่าต่างคว้ามากมายหลายสาขานะคะ ส่วน LISA ของเราก็ติด top 10 ศิลปินเดี่ยวเกาหลีแห่งปี ในฐานะศิลปินต่างชาติอีกด้วยล่ะค่ะ แล้วล่าสุดนะคะโคค่ะก็เป็นมือกล้อง Glambot ดังระดับโลกนะคะ เราก็จะได้เห็นเขานั้นได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้กับศิลปินคนดังมากมายนะคะ ขณะที่ได้เข้าร่วมงานค่ะ ซึ่งเขานั้นก็ได้มีการเปิดเผยว่านี่คือเป็นการลงตัวที่สุดทุกอย่างเลยนะ ทั้งบุคลิกดีมากลุคที่สวยงามออร่า บรรยากาศในการพูดคุยกันก็ดีสุดๆนะคะ ก็ได้พูดถึง LISA ของเรานะคะ พร้อมกับชมผลงานแบบ LISA ออกบนโซเชียลมีเดียมากด้วยก็บอกว่า LISA นั้นเป็นที่รู้จักบนโซเชียลมีเดียนะ ผมก็เลือกให้เป็นหนึ่งในผลงานที่ผมชอบที่สุดจริงๆ พูดตามตรงมันเลือกยากมากเลยนะ ระหว่างอัน 2 เพราะว่าเราถ่ายด้วยกันทั้ง 2 อันอะไรประมาณนี้ก็ในปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ Glambot นั้นก็ถือว่าเป็นอันดับที่1นะคะ ทั้ง Glambot ในงาน Emmy Awards ทั้งออสการ์ที่ผ่านมาโดยเช่นเดียวกันก็บอกว่ามันยอดเยี่ยมมากจริงๆ LISA น่ารักมาก เราแบบถ่ายด้วยกัน2 take เดรสของ LISA คือสวยมากๆเลยนะ ลุคคือแบบดีมากๆเลย take ที่ 2 ก็สนุกมาก เพราะมันเป็น feel เหมือนแบบจริงจัง แต่เธอก็แบบเผลอยิ้มออกมานิดนึง ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลย แล้วก็บอกว่า Glambot ในงานออสการ์เนี่ยกับ LISA เนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากเช่นเดียวกัน บอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Glambot ที่ผมแบบชอบมากที่สุดเลยนะ จนกระทั่งได้แบบมางาน Emmy แล้วก็ออสการ์อะไรประมาณนี้บอกว่าชอบลุคชุดสูทของ LISA มาก LISA เท่สุดๆ แล้วเธอก็โอเคที่จะถ่ายมากกว่า1 take แล้วผมก็คือผมชอบมันมากจริงๆนะ แล้วก็สุดท้ายผลงานที่ครองอันดับที่หนึ่งอย่างแท้จริงก็คือ Glambot ในงาน Emmy Awards ของปีนี้นั่นเองล่ะค่ะ ลุคสีชมพูนี่คือสวยงามเป็นอย่างมากเลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ